มึงมีเวลาอีกแค่
ไม่ต้องให้เวลามัน
มึงกล้าขัดกูเหรอ
เออทำไมอ่ะ
ก็มันบอกไม่มีให้
มึงก็ไปเก็บดอก แบบที่เราทำกับคนอื่นดิ ยากตรงไหนวะ
มึงบอกกูไม่ให้ทำร้ายมันไม่ใช่หรอ
กูยกเลิกข้อตกลงนั้นไปละ
ไอ้แคร์ได้มาเอาพวกมึงตายแน่
กูจะบอกอะไรพวกมึงให้นะ มึงไม่ต้องไปกลัวหรอกไอ้แคลร์ มันก็แค่คนบ้าๆคนหนึ่ง มันไม่เคยฆ่าคนจริงๆด้วยซ้ำ มันแค่มารับผิดแทนน้องมัน
พูดบ้าอะไรอะ
ตกใจเหรอ กูนี่แหละ เป็นคนปล่อยข่าวน้องมันเอง กูได้ยินทุกอย่างที่พวกมึงคุยกัน แล้วก็ทุกอย่างที่พวกมึงทำกันในนั้นด้วย
เก๋ทำแบบนี้ทำไมอะ
ก็พวกมึงทำร้ายจิตใจกูไง กูก็เลยเอาพวกมึงคืน ไม่ได้เหรอ ยืนรออะไรวะเก็บดอกมันดิ ไม่ต้องไปกลัวหรอกไอ้แคลร์ อีบารุสอนกระเกต ล็อกตัวมัน
เฮ้ยมึงจะไปไหนปล่อยพี่ มานี่ นี่ นี่
สั่งสอนมัน มันจะได้จำ